อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ สองร้อยยี่สิบหก เปลี่ยนแปลงอีกครั้ง นี่เป็นขั้นตอนที่จะทำให้ผู้วิเศษบรรพกาลตกใจตายหรือ เจ้าโล้นสองพูดไม่ออกตะลึง จนอ้าปากค้างไม่อาจเชื่อสิ่งที่เห็นได้จริงๆ นี่มันช่างเหนือธรรมชาติเหลือเกิน ยังเป็นมนุษย์อยู่หรือ นกแดงยักษ์ก็อ้าปากค้างมองดูอยู่ในมุมหนึ่งอย่างตะลึงลาน ช่างน่าตกใจเหลือเกินไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง นี่เป็นสถานการณ์ไม่ปกติ สิบถ้ำสวรรค์ถูกเปิดใหม่หลังจากเปิดแล้วล้วนส่งเสียงดังครืนครัน พลังวิเศษดั่งมหาสมุทรมากด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์กับไอมงคล หากถูกพบเห็นต้องทำให้กลุ่มคนที่เรียกว่าอัจฉริยะตกใจถึงขีดสุดเป็นแน่แท้ ท่านผู้เฒ่าตื่นเต้นจนสั่นเพิ่ม ริมฝีปากสั่นระริก รู้สึกดีใจแทนเจ้าตัวเล็ก พูดว่าดีไม่ขาดสายด้วยน้ำเสียงสั่นไหว สือหลินหูกับสือเฟยเจียวก็นิ่งอึ้ง แต่ละคนต่างสะดุ้งสะเทือน จากนั้นใช้กำปั้นดุจชามยักษ์ทุบหน้าอก ฮึกเหิมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แสดงความยินดีกับเรื่องนี้ ยอดเยี่ยมเหลือเกิน ผีโหวเด็กขี้มูกโป่งกับหูจื่อก็ตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก โห่ร้องฉลองกันที่นี่ พวกเขาเป็นพี่น้องที่โตมาพร้อมกับเจ้าตัวเล็ก ดีใจกับเขาด้วยใจจริง เจ้าตัวเล็กนั่งขัดสมาธิใต้ต้นหลิว รอบตัวเขามีสิบถ้ำสวรรค์ดังสนั่น อลังการเหลือเกิน แต่ละถ้ำล้วนใหญ่โตอย่างยิ่งประหนึ่ง เชื่อมต่อดินแดนเทวสถิต แสงล้ำค่าลอยขึ้น ไอมงคลลอยลง ตื่นตาอย่างที่สุด ถ้ำสวรรค์เหล่านี้มโหฬารเป็นอย่างมาก แต่ละแห่งล้วนเป็นเช่นเดียวกันถ้ำสวรรค์ที่สิบ พลังปราณที่กำจายออกมาดุจธารน้ำตกวิเศษ ดุดันและน่าตกใจทำให้เหล่าผู้เห็นเหตุการณ์ไม่อาจเชื่อ แต่นี่เป็นความจริง สิบถ้ำสวรรค์สมบูรณ์กว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ยิ่งไปกว่านั้นในตอนนี้พวกมันเปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่ใช่รูปร่างปล่องภูเขาไฟ แต่แปลงเป็นโลกประหลาดในหนึ่งแดนดิน กลายเป็นถ้ำสวรรค์อย่างแท้จริง การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ย่อมทำให้เจ้าตัวเล็กไตร่ตรอง ด้วยรู้สึกว่าอาจแปรสภาพได้อีกขึ้นหนึ่ง ความดื้อรั้นของเจ้าตัวเล็กมาอีกแล้ว เขาไม่อยากหยุดอยู่แค่นี้ กลุ่มแสงประหลาดสิบแห่งดุจดั่งสิบโลก หากสามารถเชื่อมต่อเข้าด้วยกันจะเป็นอย่างไร เมื่อคิดถึงตรงนี้เขาก็ฮึกเหิมเป็นอย่างมาก ตัดสินใจดำเนินการลองดูสักตั้ง อย่าได้เสี่ยงอันตรายอีกเลย นี่ก็เป็นขั้นที่ทำให้ผู้วิเศษบรรพกาลตะลึงงันแล้ว เจ้ายังไม่พอใจอีกหรือ เจ้าโล้นสองกล่าวเตือนเสียงดัง นี่เหนือธรรมชาติมาก แล้วถือได้ว่ายืนตระหง่านอยู่บนจุดสูงสุดของความรุ่งเรือง เพียงพอจะมองเย้ยขั้นถ้ำสวรรค์ มองเย้ยผู้ที่อยู่ขั้นเดียวกัน หากทำต่อไปอาจทำให้ผู้คนกระวนกระวายใจไม่สิ้นสุด แต่ทว่าเจ้าตัวเล็กลงมือทำแล้ว หมายผสานสิบถ้ำสวรรค์เป็นหนึ่ง แสงมงคลนานาไหลทะลัก ที่นี่มีพลังปราณขมุกขมัวลอยกระเพื่อมขึ้นไม่ขาดสายสว่างโชติช่วงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เจ้าตัวเล็กไม่พอใจทดลองหลอมรวมสิบถ้ำสวรรค์สั่นรุนแรง กลายเป็นหนึ่งเดียวผสานเข้าด้วยกันเป็นโลกใบหนึ่ง ฝูงชนสะดุ้งสะเทือนนั่นเป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์แบบไหนกัน ผู้คนเห็นภาพมายาภาพ แล้วภาพเล่าอยู่รำไร เขาวิเศษสูงตระหง่านยอดเขางามเขียวขจีธารน้ำตกเป็นสายสาย แสงมากสีสัน โปรยปลายเต็มท้องฟ้า สัตว์มงคลกับปักษาล้ำค่าปรากฏกาย นี่ราวกับดินแดนเทวะ สถิตผืนหนึ่งอย่างแท้จริง แน่นอนว่าผู้คนรู้ดีว่าเป็นภาพลวงตาไม่ใช่ของจริง เป็นแค่ภาพมายาที่เกิดขึ้นในใจเจ้าตัวเล็กในยาม เปิดถ้ำสวรรค์เท่านั้น และวันนี้ได้ปรากฏขึ้นอีกครา มีเพียงเบิกตากว้างปล่อยกระแสไฟออกมาใช้ใจสัมผัสจึงจะมองเห็นภาพความจริง สิบถ้ำสวรรค์รวมเป็นหนึ่งกลายเป็นโลกใหญ่โต มโหฬารผืนหนึ่ง กว้างใหญ่ไร้ขอบเขต เสมือนบรรจุสุริยจักรวาลและเหล่าทวยเทพทั้งปวงให้อยู่ภายในได้ องอาจเหลือเกิน เจ้าโล้นสองอุทานอย่างตกใจ โจมตี คำพูดของเขาเพิ่งสิ้นสุดลงโลกใบนั้นก็สั่นไหวรุนแรง สิบถ้ำสวรรค์ไม่ได้หลอมรวมกันอย่างแท้จริง พวกมันชนกันหมายทลายที่แห่งนี้ แม้แต่ร่างกายของเจ้าตัวเล็กก็โยกไหว ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างใหญ่หลวง มุมปากหลั่งเลือดในบัดดล มันสาหัสกว่าเมื่อครู่นี้เสียอีก สิบถ้ำสวรรค์สั่นสะท้าน พร้อมกัน สุดท้ายแบ่งออกเป็นสิบถ้ำสวรรค์ใหญ่ในพริบตา ทำให้พวกมันเรียงตัวรอบสี่ทิศอีกครั้ง กำจายคลื่นอมตะสายทานพลังปราณหลั่งไหล เป็นทางยาว รดรินลงบนกาย ไม่ไหวดูเหมือนว่าเส้นทางนี้ยากยิ่งนัก ผ่านไปไม่ได้ เขาค้นพบอย่างเฉียบแหลมแล้วว่ามันยากจะสำเร็จ หากฝืนทำต่อไปต้องมีอันตรายถึงชีวิตอย่างแน่นอน แต่ว่าความอำมหิตของเด็กเหลือขอไม่มีทางถูกขัดเกลาเพราะเหตุนี้ เขากำลังทดลองอย่างระมัดระวังสัมผัสอย่างต่อเนื่องยังคงไม่ตายใจ เช่นเดิมด้วยอยากพิสูจน์ว่า หนทางต่อไปจะมีข้อผิดพลาดหรือไม่ หากว่าไม่ผิดพลาดต่อให้ยากเย็นแสนเข็ญ เขาก็จะเดินต่อไปสิ่งที่กลัวเพียงอย่างเดียวก็คือผิดทาง โจมตี หลอมละลายไม่หยุดหย่อนผสานเป็นหนึ่งครั้งแล้วครั้งเล่า สุดท้ายมีเขาลางว่าสิบถ้ำสวรรค์ใหญ่จะรวมเป็นหนึ่งอย่างแท้จริง แต่กลับเกิดปัญหาใหญ่กับกายเนื้อของเขา สิบกลุ่มแสงเบียดเสียด หลอมละลายร่างกายของเขา ใช่แล้วสิบถ้ำสวรรค์ใหญ่รวมเป็นหนึ่งร่างกายของเขากลายเป็นอุปสรรคจวนถูกทำลายถูกแยกให้อยู่ตรงกลางกลายเป็นส่วนประกอบหนึ่งในการรวมเป็นหนึ่งสิ่งนี้ทำให้เจ้าตัวเล็กงันหากเขาไม่อยู่แล้วยังมีความหมายอะไร จะเหลือไว้เพียงสิบถ้ำสวรรค์อย่างนั้นหรือ ผิดเส้นทางหรือเจ้าตัวเล็กสงสัยจากนั้นทดลองไม่หยุดหย่อนสะเทือนจนตัวเองกระอักเลือด สิบถ้ำสวรรค์ใหญ่สั่นคลอนจวนเกิดปัญหาใหญ่ สุดท้ายเขาก็ถอนหายใจเส้นทางนี้ตันนี่นา ผิดอย่างสิ้นเชิงต้นหลิวกล่าวมันมีพลังการคาดการณ์ที่ยิ่งใหญ่เห็นว่าเจ้าตัวเล็กจะทำอะไรเพียงมองก็กระจ่างเส้นทางนี้เป็นการสังเวยตนเองทั้งเป็นไม่อาจสำเร็จได้ จากสิ่งนี้สามารถอนุมานวิธีการต้องห้ามได้อย่างหนึ่งต้นหลิวพูดเสียงเบาจากนั้นตกอยู่ในความเงียบงันมันกำลังครุ่นคิดเงียบๆสุดท้ายต้นหลิวก็ถอนหายใจวิธีการเช่นนี้จะทำลายกลไกธรรมชาติบ้าระห่ำเกินไป หากใช้มันบ่อยอาจประสบกับการลงทัณฑ์จากสวรรค์ได้ เฮ้อข้าก็เข้าใจแล้วหากศัตรูใช้ถ้ำสวรรค์โจมตีข้าก็สามารถสังเวยพวกมันทั้งเป็นได้ เจ้าตัวเล็กมีปัญญาบนเส้นทางแห่งการบำเพ็ญอย่างแท้จริงเข้าใจได้ในพริบตาการสังเวยทั้งเป็นหากคว้าโอกาสได้สามารถอาศัยถ้ำสวรรค์สังเวยเจ้าของของมันได้เส้นสวงทั้งเป็น ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเหม่อลอยเจ้าตัวเล็กเงียบสงบอีกครั้ง ตั้งใจพิจารณาอุปสรรคตรงหน้ายังคงอาบชำระอาบแสงโชติช่วงชัชวาลอยู่ในขั้นตอนการฝ่าด่าน เงียบงันเงียบสงัดจนวิเวกเจ้าตัวเล็กคิดว่ามาถึงจุดสิ้นสุดของขั้นถ้ำสวรรค์แล้วจริงๆไม่มีความเป็นไปได้ของการฝ่าด่านแล้วดูแล้วเส้นทางนี้สิ้นสุดเพียงเท่านี้ ท่านเทพหลิวในอดีตเคยมีคนที่เปิดสิบถ้ำสวรรค์ใหม่เช่นข้าหรือไม่เขาเอ่ยถามเช่นนี้ เจ้าคิดว่าอย่างไรต้นหลิวหาได้ตอบคำถามโดยตรง การเวลายาวนานโลกล่ากว้างใหญ่สิ่งมีชีวิตมากเหลือขนานับข้าคิดว่าต้องมีคนเดินมาถึงจุดนี้ ข้าไม่คิดว่ามีแค่ข้าเพียงหนึ่งเดียวเจ้าตัวเล็กกล่าวเขามีสติเป็นอย่างมากไม่ได้พอใจในตนเองเพราะเหตุนี้ เจ้ามีสติการคิดทบทวนเช่นนี้ดียิ่งแล้วสิ่งอื่นไม่สำคัญต้นหลิวกล่าว ข้าอยากก้าวหน้าอีกขั้นแต่หมดหนทางแล้วท่านมีคำแนะนำอันใดหรือไม่เจ้าตัวเล็กขอคำแนะนำเจ้าสู้มาด้วยตนเองตั้งแต่ต้นกระทั่งตอนนี้หมายก้าวออกไปในเส้นทางที่แตกต่างวิธีการที่ข้ากล่าวไม่ควรเป็นข้อผูกมัดให้แก่เจ้าต้นหลิวสงบเช่นที่ผ่านมา ข้าเข้าใจแล้วแต่ข้าก็ยังอยากก้าวหน้าไปอีกขั้น เจ้าตัวเล็กลังเลใบหน้าบูดเบี้ยวครุ่นคิดอย่างจริงจังแต่กลับไม่มีวิธีการที่ดีกว่าแล้ว ผ่านไปสองชั่วยามเจ้าตัวเล็กรู้ว่าตนเองไม่มีความคิดที่ดีกว่านี้แล้วยากจะเปิดเส้นทางที่แตกต่างบางทีอาจเหลือเพียงโอกาสสู้ครั้งสุดท้ายแล้ว ท่านเทพหลิวข้าจะพุ่งชนสุดกำลังทดลองครั้งสุดท้ายข้าจะขยายสิบถ้ำสวรรค์ก้าวกระโดดให้ถึงที่สุด เจ้าตัวเล็กกล่าวเขาจะทำการอาบชำระครั้งสุดท้าย สู้ให้ถึงที่สุดเถิดต้นหลีวอพอยักหน้า ของเหลวเหล่านั้นยังอยู่กลางอากาศแวววาวโปร่งแสงเจิดจ้าพร่าตาเจ้าตัวเล็กยังไม่ได้ถลุงจนสิ้นบัดนี้เตรียมมุ่งหน้าไปสุดกำลังใช้ของเหลววิเศษเหล่านี้ทำการพยายามครั้งสุดท้าย เปิดเขาคำรามเสียงดังสิบถ้ำสวรรค์ตอบสนองขยายจนใหญ่ที่สุดพลังปราณเกลือกกลิ้งไม่ขาดสายประหนึ่งลาวา ประดุจทานน้ำตกวิเศษรดรินร่างกายของเขาทั้งหมด เมื่อพุ่งสุดกำลังเด็กเหลือขอถูกตัดออกไปสิบถ้ำสวรรค์สว่างไสวอย่างยิ่งกำจายแสงสว่างคงกระพัน ร่างกายตนก็เป็นเช่นนี้อักขระกระจายอย่างแน่นหนาห้อมล้อมด้วยกันแทบจะแผ่เผาชีวิตปล่อยพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เขากระโดดลุกขึ้นเงยหน้าแผดร้องยาวผมยาวตั้งชันปากพ่นสารสำคัญอักขระเริงระบำดุจดั่งผีเสื้อล้อมกายบัดนี้พลังปราณของเขาทะลวงฟากฟ้า เจ้าตัวเล็กลุกไหม้เดือดระอุพลังทั้งหมดถูกเปิดออกบรรลุถึงขั้นสุดยอด ตูมสิบถ้ำสวรรค์ขยายทั้งหมดใหญ่โตอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เกิดการตอบสนองกันเจ้าตัวเล็กให้พวกมันชนกันระเบิดแสงวิเศษ นี่เจ้าโล้นสองขนลุกเป็นหนังไก่ทั้งตัวหนังหัวชาถอยหลังอย่างรวดเร็ว นี่มันบ้าคลั่งเกินไปแล้วไม่คิดว่าเด็กอำมหิตจะเดินมาถึงจุดนี้ได้ สิบถ้ำสวรรค์ชนกันหากไม่ดีอาจพบกับจุดจบที่สูญสิ้นเขากำลังทำอะไรบ้าไปแล้วหรือ เสียงวิ้งดังขึ้นห้วงอากาศบิดเบี้ยวสิบถ้ำสวรรค์จะเสียหายแล้วพวกมันชนกันไม่หยุด แม้แต่ฟ้าดินก็ไม่สงบแล้ว เด็กเหลือขอคำรามลั่นไม่ยอมหยุดหย่อนและในเวลานี้เขาเริ่มหายใจอย่างบ้าคลั่งกระตุ้นอักขระทั่วร่างให้รวมตัวกันที่หน้าอกราวกับจะปลุกอะไรบางอย่างตูมการพุ่งชนอย่างรุนแรงพลังวิเศษจำนวนมหาศาลคำรนคำรามบวกกับของเหลววิเศษแวววาวกลางอากาศทำให้ที่แห่งนี้เดือดพล่านกลายเป็นมหาสมุทรแห่งสารวิเศษ เจ้าตัวเล็กหายใจเข้าออกอักขระรวมตัวกันตรงหน้าอก เป็นเหตุให้พลังปราณทั้งหมดเข้าสู่ร่างกายหายลับไปในทรวงอกกระตุ้นอย่างบ้าคลั่งยืนหยัดจนแทบทำให้ตนเองระเบิดอย่างแท้จริง สุดท้ายความน่าเกรงขามอันใหญ่หลวงปรากฏขึ้น ส่งเสียงดังครืนครันสั่นสะเทือนไม่หยุด น่ากลัวอย่างยิ่งยวดทำให้จิตวิญญาณสั่นสะท้าน สิบถ้ำสวรรค์ของเจ้าตัวเล็กกำลังดังกึกก้อง หน้าอกส่องแสงและกระเพื่อม ที่นี่เหลือเพียงแสงกับพลังปราณเอ่อท่วมทุกสิ่ง กระเพื่อมอย่างรุนแรงแข็งแกร่งจนถึงขีดสุด หากไร้การยับยั้งจากต้นหลิวต้องเกิดปัญหาใหญ่เป็นแน่ สิ่งแวดล้อมจะได้รับการกระทบกระเทือนที่น่ากลัวยิ่ง สิบถ้ำสวรรค์ชนกันปรากฏรอยร้าว จากนั้นก็ถูกพลังน่าเกรงขามบริเวณใจกลางโจมตี เกิดการเปลี่ยนแปลงอันน่ากลัวสุดท้าย พวกมันก็เกิดความสัมพันธ์อันไม่อาจอธิบายได้ เปิดมันด้วยความพยายามสุดท้าย เด็กเหลือขอร้องลั่น เขาไม่ได้จะทำลายสิบถ้ำสวรรค์ให้แหลกเป็นจุน แต่จะทำให้พวกมันเชื่อมต่อกันทั้งยังใช้พลังต้องห้ามตรงหน้าอก อยากทุกวิถีทางให้มันคืนชีพ เขารวมขั้นตอนนี้ด้วย สิบถ้ำสวรรค์หมุนเวียนและชนกัน ยิ่งไปกว่านั้นคือถูกกลิ่นอายลึกลับกลางหน้าอกเจ้าตัวเล็กดึงดูด ตอบสนองกันและกันเกิดการเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์ เสียงวิ้งดังขึ้น สิบถ้ำสวรรค์รายล้อม เจ้าตัวเล็ก เชื่อมประสานกันกลายเป็นวงแหวนวิเศษที่ยิ่งใหญ่อย่างยิ่ง เจิดจ้าพร่าตา แสงวิเศษส่องสะท้อนไปทั่วฟากฟ้า สุดท้ายพวกมันก็ตอบสนองกันสว่างโชติช่วงยิ่งขึ้น ประหนึ่งดวงอาทิตย์ สว่างไสวหนึ่งดวงแขวนอยู่กลางนภา มีเจ้าตัวเล็กเป็นศูนย์กลาง ปรากฏการณ์แบบนี้ทำให้คนหวาดหวั่นพรั่นพรึง นี่เป็นวงแหวนวิเศษสถาน โลกาก่อตัวจากสิบถ้ำสวรรค์ใหญ่ เชื่อมประสานกันใจกลางมีมนุษย์ยืนอยู่เพียงลำพังเย้ยหยันโลกล่า